คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดนี้รีบลงไงวันนี้รีบมา
งวดนี้บ่ งวดนี้มาแท้แน่นอน <laughs> นะครับ
มา
เอ้ยก็ต้องมาหากันคือเก่า
ก็มาตัวนะฮะเทียลอยออกมันน่ะเด้
เอามา แม่มันก็บ่มีไผฮู้จังว่าล่ะ
นั่นล่ะ
บ่เข้างวดหนึ่งงวดที่สองก็บ่ไปดอกย่านบ่เข้า
เออ
เพิ่นเข้าจ้อยเพิ่นเลยบ่โชคดีซะเด้มาที่นี่
ก็เลยได้มาคือเก่า
ก็ต้องมาคือเก่าเข้าบ่เข้าก็ตามคือเก่า
คุณตาสอเพิ่นเป็นคนบ่แพงเลขนะคะถ้างวดใดงวดหนึ่งมันต้องเข้านะลุงเนาะ
เข้าแน่นอนงวดนี้เข้าแน่นอนล่ะ
แน่นอนเนาะวันนี้ต้องเข้าแน่นอนสาธุ
เบิ่งแล้ว
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันแล้วจ้าฝันแล้ว
เว้าให้ฟังนำแน่ว่าอย่าเข้าเด้อบาดนี้คันว่าฝัน
ตอดเข่าคันว่าฝันนี่ตอดเข้าตอดเข่าเอา
คันว่าบ่ฝันนี่ถอย
ฝัน หาแรกขึ้นแรกก็ฝันว่าได้ จับไก่
เอา
เขาบอกให้ไปจับไก่มาต้มไป มาลาบไปมานั่นว่าจับ เอาตูไก่อูกเด้อตัวใหญ่มันจังลาบแซ่บ เลย ตีเป็นเลขตีเป็นเลขไอ้97ตีเป็น 97
ตีเป็น 97
แล้วก็เพิ่มแต้มหนึ่ง97กับ98เพิ่มเลขท้ายอีกแต้มหนึ่ง97กับ98
ตีเป็น97แล้วก็เลยเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็น98น้ำ
98นำ
ครับ
บานที่นี่กับฝัน ว่าเห็นฉี่เต็มบ้านเลยฉี่ ฝันเห็นฉี่เต็มบ้านฉี่ร้านนี่นะ ฝันเห็นย่ำไหนออก83ย่ำนั่น ก็เลยตีเป็น83อีกฝันเห็นฉี่มันคนละคืนเนี่ย
โอ้ฝันคนละคืนเนาะ
โอ้ คนละคืนฝันขึ้นใดก็ไม่จดเอาไว้ขึ้นใดก็ไม่จดเอาไว้ยันลืม
ครับ ครับ
จำนี่แหละความฝัน
จดดีกว่าจำเนาะ
แมน
เพิ่งจดเพิ่งจำให้ดีครับ
ก็จะว่าจำไม่หมดให้จดไว้นะ
สองอย่างเลย
โอ้ฝันแล้วตีเอาผู้เดียวแล้วตีแล้ว
แมน
ฝันสองเทือก็เขียนไว้ทั้งสองเทือ
เขียนไว้เลย
นะครับ
ยันลืม
กันลืม
แล้วก็ ขึ้นเด็กแล้วขึ้นทองตองวด กับฝันว่าคนมาบอกว่าเลข17เลข17เด้อนั่น
ผู้หญิงคือผู้ชายค่ะ
ผู้เฒ่า ผู้ชายผู้เฒ่า
อืม
ก็เลย เอา917ไป3ตัว917ทั้งบน
ก็เลยใส่917พร้อมเลย
ฝันตั้งแต่ต้องงวด
ฝันตองวดเลยมือ
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก เอา17ไป
17ได้17
ก็เลยตีเป็น917
917ผู้เฒ่ามาบอก ก็เลยเอา9ใส่ ถ้าผู้ใดบ่มา3ตัวก็17ก็ได้
แล้วอันที่97นะคุณตาสอวัดฝันว่าได้จับไก่
แม่นแม่นแม่น
จับเขาบอกให้ไปจับไก่มาต้มก็เลยตี97ขึ้นแต้มหนึ่งเลยเป็น อ๋อ แต่ว่า
แสดงว่าฝันสามเทือ
สามเทือสามเทือ
ฝันสามเทือนะครับ
ฝันสามเทือ
คืนแรกฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกนี่17
วัน17
บอกเลขสองตัว
คืน บอกเลขสองตัวแต่ว่าคุณตาซอเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนี่ยเอาเป็นเก้าเอาเก้าใส่เป็น917
เพิ่นเอาเก้าหลักร้อยเนาะ
บัดที่นี่ก็ฝันคืนที่สองนี่ฝันว่าไปจับไก่มาต้มโอ้ยจะมาลาบ ก็เลยตีเป็น97 97ก็เลยเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็น98นำ
98นำ
กันเพิ่มกันลดนะครับ บัดนี้คืนที่สามมาฝันว่า มีขี่เต็มบ้านขี่ลาน
ครับ กำลังกวาดบ้านอยู่นี่กวาดไปใส่พอตะกองฉี่
อืม
ก็เลยคิดว่าต้อง83เคยฝันแนวนี้มันออก83 บ่38กับ83นี่
อ๋อ มันบ้านเลขที่นะครับ
บ้านเลขที่05
105
105เด้อบ้านเลขที่นะครับ
ขี่เต็มบ้านเนาะบ้านเลขที่ 105
ก็กวด เนี่ยตื่นมาตี 3ก็กวดแต่เงี้ยนเนาะกวดไปถาหลาน
ครับ ครับ
ร้านเพิ่นมาข้านเด่น
ครับนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขที่คุณตาซอเพิ่นฝันได้เพิ่นก็เขียนไว้นะครับ
มันขึ้นกระดานให้เลย
ขึ้นกระดานไว้ให้เลยนะครับ ท่านผมมีขออนุญาตอันหนึงได้ป่ะนะ
ได้ครับ
เอาบ้านเลขที่ลงน้ำ
เรา05นะ
ครับ
105 เพิ่นฝันว่าขี่เต็มบ้านเนาะ
105ไหม เพราะว่าหยังเพราะว่าขี่เต็มบ้านฮะเทียบบ่ออกกันตัวนี้ฮะเทียบไปออกบ้านเลขที่เนาะ พี่น้องเพิ่นสิบ่ฮู้จักนะ
เคยออกสามตัวหน้าสามตัวท้าย
มันสิบ่หลายตัวถึง
บ่หลายครับหลายกะยาว่าแต่มันเข้า มัน
เพื่
กะระมัดระวังไว้ครับเพื่อ
อมันเป็นสามตัวหน้า
แมนเพื่อมันเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังก็ได้บ้านเลขที่เพิ่นนะครับเนาะ ขออนุญาตเพิ่น เพราะว่าพี่น้องก็สิบ่ได้ถามว่าเอาบ้านเลขที่เท่าไหร่สิบ่ได้ถามนะครับเนาะ
เพิ่นบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะ
ครับบ่ให้พี่น้องเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าโอ้ยคือบ่มาให้หมดแหน่ไปแล้วก็ยังจงไว้ละบ้านเลขที่บัดสิว่า
ต้องมาตอบคอมเมนต์อีกได้ว่าบ้านเลขที่หยัง
บ้านเลขที่ยังปัดสิได้ไป หาคอมเมนต์อีกนะครับ
105
105นะครับ
หมู่3
อ้าวนี่บัตรที่นี่ นะครับ นี่เป็น ความฝันของคุณตาสออยู่ฟังพุ่นนะครับ ฟังพุ่นสิเป็น
ฝันว่าผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่ามาบอก
17ตัวเดียว
17เพิ่นเรียกเก้าใส่เป็นหลักร้อยเพราะว่าผู้เฒ่าเป็นเก้านะครับ917บัดที่นี่ฝันคืนที่สองนี่ฝันว่า
ค่ะ
ไปจับไก่มาลาบนะครับเพิ่นก็เลยตี97วันนี้เพิ่นว่า97นี่มันตรงโพดเพิ่นก็เลยเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็น98น้ำนะครับเนาะตามมาเพิ่นฝันว่า เดินบ้านเพิ่นมีแต่ขี่สั้นขี่ก็ขี่ล้านว่าสั้นขี่เด็กน้อยกวดไปใส่กับพ่อแต่ขี่นะครับเพิ่นว่าตามลัทธิของเพิ่นนี่เพิ่นฝันว่าจังซี่เลขมันสิออก83นี่นะครับ เลขสิออก 83 วันนี้แอดมินก็เลยว่า ขอบ้านเลขที่เพิ่นนำแน่ฮะเทียพี่น้องท่านผู้ชม ปฏิว่าคือบ่ถามบ้านเลขที่เพิ่นนำแน่ นะครับ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็105นะครับ พี่น้องก็ตัดนำก็ได้
105 หมู่ 3
ตัด53หรือ05นำก็ได้ นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนคือว่าเนาะ
จ้า
จากมันสิออกตัวใดมาตัวใดก็เอาให้พี่น้องละเอียดละเอียดโลด
เพราะว่ามันเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้าย แต่บ่รู้ว่าที่มามา
มันก็เป็นได้หลายชุด ทั้งเทียไปออก3ตัวท้ายก็ได้นะครับ เป็น3ตัวหน้าก็ได้105บ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เลขขึ้นกระดานของคุณตาสอนะครับ งวดนี้คงสิโชคดีกันสุผู้สุคนอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ
นี่มันตรงกันกับเลขผู้ว่าว่ามัน17นี่
ฮะ
ค่ะ
เลขผู้ว่ากทมเนาะ
คุณตาสอนในฐานะ
บ่
แม่นบ่มันตรงกันบ่
คุณตาสอ ตาสอมักเลขตัวใดหลายกว่าหมู่แน่นี่
มา38ครับนี่ที่ล้วงไว้เนี่ย
มัก 83
โอ้
83 เนี่ย
นี่บ่
ตัวนี้มักหลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับ
ก็เลยวงไว้เหตุผลก็
ครับ
อ๋อเหตุผลที่วงไว้เนี่ยคือมักหลายกว่าหมู่
เลยวงไว้มัก
เพราะว่าลัทธินี่เคยฝันแล้วมันออก83
แม่นแม่นแม่น
ย้อนคุณตาเพิ่นนั่น
เพิ่นวงไว้
วงกลมไว้เนาะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่ก็เป็น แนวทาง
เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่เลยลุง
ตัวเลขความฝันนะ
เพิ่นบ่ได้เขียนวันที่
ไม่ได้เขียนวันที่
เติมก็ได้ที่ละวันที่ ที่เติมบัตรที่นี่
เติมวันที่ให้เพิ่นมา
เดือน83ไปเลย
อ๋อก็เลยเดินก็เลยให้เรียน83
ก็ได้ปลาไว้อีก3ตัวแล้วตี83
ปลาดุกพร้อมปลาดุกเป็น 8 เด้อ
ขึ้นเดียวกันเลย ตี 3ฝนตกจ้าจ้าน่ะพายแหลงทง
แม่น
พ่อป่าบืน ได้พ่อปลาดุก3ตัวเลย
อันฝันหรือเรื่องจริงค่ะ
ฝันตัวเลี้ยงจริงตอนฝันแล้วนะ
อันเป็นได้ปลานี่เรื่องจริง
อ๋อฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันเห็นผีแล้วฝันว่าตีเป็น83มาเขียนไว้แล้ว
ฝนตก
ตอนตี 3วันนี้ฝนตก
ก็เลยไปหา
พายแหลงทง
ปลา
แน่ก็
ก็ได้ปลา3ตัว
ได้3ตัว
ความเป็นจริงได้ปลา3ตัวอีหลีตี83เลย
แน่ก็เลยตรงกันความฝัน
มันได้เข้ากับความฝันโอ้เข้าใจแล้ว
นี่นะ ก็เลยเดินไปเลยนะ
เลยวงกลมไว้
อ๋อครับ
เลยเดินเลยนะ
นี่คือที่มาที่ไปของเลข83เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นได้ปลา3ตัว
ได้ทีวันทีเดียวเลยเนี่ย ได้เลย3ตัวกองกันกำลังบืนปลากำลังบืน
ปลาคือแม่นแท้ วันทีเดียวได้3ตัวเลย
ตรงกับความฝันแต่น้อยคิดในใจจับปลาไปนั่งคิดความฝันไปนั่ง
คิดว่าเอ้า ปลาคือสิได้พอดีกับความฝันแท้ตี
คิดไปนั่น้
โอ
ได้ 3ตัวกันย่างเขาบ้านเลยบ้าง
ครับ ครับ
นะคะแนวทางของคุณตาซอนะคะ จะให้มาตามโค้งสุดท้ายอีกบ่นอนี่
มันหลายตัวย่านมันหลายตัวเนี่ย
ถ้าฝัน
ถ้าดีถ้าจังๆอีหลีเดี๋ยวสิย่างไปบอกดอก
ค่ะ
ดีว่า
ดีค่ะ
คันบ่เห็นย่างก็แสดงว่าบ่
บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
แสดงว่าอยู่ในกระดาน
แม่นแม่นแม่น
มันบ่เห็นยางมาหาน้องตาเนาะ
บ่เห็นคุณตาซอไปบอกกับบ่มีโค้งสุดท้ายนะคะ อาจจะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ
ครับ
นะคะงวดวันที่16มิถุนายน2565คุณตาซอขึ้นกระดานไว้ก็มีซ้ำนี้นะคะ
ครับผมพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออาจจะเป็นโชคลาภของเฮานำไปพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนำนะครับอาเทียมาคือกันก็จัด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 ไปรวดเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ
โชคๆมันๆค่ะสวัสดีค่ะ
มันทุกคนเด้อมันโชคดีโชคดีทุกคนทุกคั
คร บ
น
ผม